สำหรับคลิป LT22 ผมจะแยกเป็น 2 part นะครับ เนื่องจากตัว LT22 ผมในขั้นตอนการ test เสียงเกิดอาการไหม้ก็เลยสั่งใหม่แล้วก็ส่งเคลมไปแล้วครับ เดี๋ยวผมได้มาจะนำมารีวิวต่อกัน part 2ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแอมป์จิ๋วที่หลายคนรอคอยอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอมป์จิ๋วจากทาง WUZHI ในรุ่น ZK-LT22 ครับ ตัวนี้มันจะเป็นแอมป์จิ๋วแบบ 2.1 Channel นะครับ มีกำลังขับรวมที่ 60 วัตต์ครับ โดยจะแยกเป็น Channel ซ้าย 15 วัตต์ แล้วก็ Channel ขวา 15 วัตต์ แล้วก็บวกกับตัว Subwoofer อีก 30 วัตต์ครับ ก็จะเป็น 60 วัตต์ ตัวเนี้ยผมได้มาจาก Lazada ในราคา 336 บาทเองครับ ซึ่งความพิเศษของตัว LT22 ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับ มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือรองรับโหมด TWS ครับ โหมด TWS คืออะไรนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อแอมป์2เครื่องพร้อมกันที่มีระบบ TWS แล้วสามารถเล่นเพลงพร้อมกันได้นะครับ จากเครื่องมือถือเครื่องเดียวประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันในส่วนหน้าตากล่องกันครับว่ามันเป็นยังไง ตัวกล่องก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ เป็นลังกระดาษสีขาว ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายครับ มีแค่สติกเกอร์ติดมาหน้ากล่องว่า LT22 2.1 Channel นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยครับว่าได้อะไรมาบ้าง เปิดมาอันดับแรกก็จะเจอในส่วนของชุดของแถมครับ ตัวปุ่ม volume ไขควง แล้วก็ heatsink ปลั๊ก DC ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเจอในส่วนของตัวเพจบนแล้วก็เพจล่าง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดสกรูน็อตเอาไว้ประกอบตัวยึดตัวบอร์ดครับเพจบนเพจล่างประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวแอมจิ๋วครับ อยู่ในซองที่เป็น bubble กันกระแทก แค่นี้ครับหมดแล้วไม่ได้มีอะไรมากมาย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าให้อะไรมาเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกครับ ก็จะเป็นในส่วนของชุดของแถมครับ ก็จะมีไขควงให้ด้วยครับ ไขควงตัวนี้เป็นสีส้มแบบจืดๆจางๆซีดๆนะครับ ซึ่งของแท้ก็ชอบแถมแบบนี้แหละครับ ถ้าของปลอมก็สีสดมาเลยครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของปลั๊ก DC แบบนี้ครับนี่ก็ถือว่าสะดวกดีครับ ไม่ต้องไปหาซื้อแยกมาก็แถมมาให้เลย ซึ่งรุ่นใหญ่ๆ ดันไม่แถมให้นะ แถมแต่รุ่นเล็ก โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว heat sink ครับ ตัวนี้เป็น heat sink ตัวค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ อันนี้เทียบกับขนาดนิ้วก้อยผมได้ ตัว heat sink ก็จะมีตัว thermal pad ให้นะครับ ตัวนี้เป็นซิลิโคนแบบแผ่นครับ ก็คือมันนำความร้อนด้วย ก็เหมือนกับกาวสองหน้านั่นแหละครับ ประมาณนี้ ต่อมาครับก็จะเป็นปุ่ม volume ครับ ตัวนี้ปุ่ม volume มาแถมมาให้ 3 ตัวครับ ตัวปุ่ม volume ก็จะเป็นปุ่มแบบพลาสติกนะครับ พลาสติกชุบโครเมียมครับ ก็ไม่ได้ดูหรูหราหมาเห่าอะไรครับ แต่ว่าก็ดูไม่ขี้เหร่ครับ ก็แถมตั้งแต่รุ่นถูกยันรุ่นแพงก็แถมแบบเดียวกันนี่แหละครับ โอเค ขออนุญาตเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะหาย มาดูในส่วนต่อมาครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของแผ่นเพจครับเพจบนและเพจล่างแล้วก็ชุดสกรู แต่ก่อนก็แถมให้ในซองกันไฟฟ้าสถิตอย่างดีนะเดี๋ยวนี้ก็แถมในถุง ซิปล็อกอย่างนี้แหละครับ โอเคอันนี้ครับตัวชุดน็อตสกรูระวังอย่าให้หายนะครับเพราะว่ามันจะหายากนิดนึงตัวมันเล็กมาก แล้วก็ประกอบเสร็จไม่ต้องกังวลนะครับว่าทำไมน็อตมันเหลือมันจะชอบแถมน็อตเหลือมาให้ตัวหนึ่งประมาณนี้กันเราทำหายซึ่งผมก็ทำหายประจำครับ โอเคมาดูในส่วนของตัวแผ่นเพจ ตัวแผ่นเพจนะครับ เป็นเพจแบบตัวดำด้านนะก็จะมีชื่อโลโก้ของตัวแบรนด์ครับ WUZHI Audio แล้วก็อันนี้เป็นรุ่น ZK-LT22 เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ด้วยนะน่าจะพัฒนาจากตัว LT21 ครับ ตัวนี้ก็มีกำลังขับ 15 วัตต์คูณ 2 ก็คือซ้าย 15 วัตต์ ขวา 15 วัตต์ แล้วก็ตัวซับวูเฟอร์ 30 วัตต์ ตัวนี้เป็นแอมป์แบบ 2.1 Channel ครับผม แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ เป็นสัญลักษณ์ของ TWS ครับ TWS คืออะไรก็ย่อมาจาก True Wireless Stereo ครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปครับก็คือถ้าหากเรามีแอมป์2เครื่องที่รองรับระบบ TWS เราก็เอามันมา sync กันก่อนครับ แล้วก็ต่อบลูทูธเข้า ก็จะสามารถเล่นเพลงพร้อมกัน 2 เครื่องได้ครับ ซึ่งถ้าเราต่อ ตัวลำโพงบลูทูธ2ตู้มันก็จะสามารถเล่นเพลงพร้อมกันได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างน่าสนใจดีครับ ประมาณนี้ แต่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะสามารถต่อกันเล่นข้ามรุ่นได้ไหม อย่างเช่นเอาตัว LT22 ไปต่อกับตัว LT23 หรือว่าเอา LT22 ไปต่อกับตัว TB22 เดี๋ยวผมจะลองให้ นอกรอบกันครับว่ามันจะสามารถต่อแบบนั้นได้ไหม ประมาณนี้ โอเค ต่อมามาดูในส่วนของตัว front กัน ซ้ายสุดก็จะเป็นในส่วนของ RL Volume ครับ ตรงกลางก็จะเป็นปุ่ม Main Volume หรือ Volume Master ขวาสุดก็จะเป็นในส่วนของตัว Bass Volume ตัว RL Volume มันก็ไม่ได้แยกปรับเสียงเบสเสียงแหลมนะครับ อันนี้มันให้ปรับ Volume ขึ้นเลย เสียงเบสก็เช่นกันครับ เบสก็ไม่ได้มีปรับ Frequency EQ ก็ปรับได้แค่ Bass Volume ในส่วนของปุ่ม main ก็น่าจะเป็นปุ่ม main แบบพวก TB22 นะครับ ก็คือสามารถกดลงได้ประมาณนี้แหละ โอเค มาดูในส่วนของข้างหลังกัน อันดับแรกนี่ครับ ซ้ายสุดก็จะเป็นในส่วนของตัว DC Input ก็รองรับไฟตั้งแต่ 9 ถึง 24 โวลต์ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Output ลำโพงครับ ก็จะมีช่อง sub ช่อง R ช่อง L ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Audio Input ตัวนี้ก็รองรับตั้งแต่แบบ AUX แล้วก็แบบ USB Flash Drive ครับ ซึ่งตัวนี้ก็รองรับบลูทูธด้วยนะ ประมาณนี้ ซึ่งบลูทูธตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับว่ามันสามารถรองรับแอปพลิเคชัน Audio WUZHI Audio App ได้นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับปรับพวก EQ ปรับ Input มีเพลงกล่อมนอนให้ด้วยครับ คือถ้าเราเสียบแฟลชไดรฟ์เราสามารถเข้าแฟลชไดรฟ์ไปเลือกเพลงได้ด้วย อันนี้ค่อนข้างอเนกประสงค์ครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็ เข้าไปลงได้นะครับ ตัวนี้มันจะมีเฉพาะ Android นะ เท่าที่ผมทราบตอนนี้ ซึ่งวิธีการลงมันไม่สามารถโหลดจาก Google Play Store มาลงได้ครับ มันต้องโหลดไฟล์ APK มา แล้วก็ใช้วิธีพลิกแพลงนิดหน่อยในการติดตั้ง ซึ่งผมสอนไว้แล้วครับ ในคลิปที่ผมสอนการติดตั้งสำหรับ WUZHI Audio App เข้าไปดูกันได้ครับ ประมาณนั้นแหละ โอเค มาดูในส่วนของข้างล่างของเพจบนกัน ก็จะมีในส่วนของเหมือน ไอเนี้ยครับ เป็นเหมือนอลูมิเนียมไว้กันความร้อนของตัว heatsink มั้งครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part number ครับ พวก WUZHI ครับเขาจะทำพวก serial part number ไว้กับตัวแผ่นเพจบนเพจล่างเพจหน้าเขาทำไว้หมดนะครับ ก็ค่อนข้างดูดีครับ แล้วก็อันนี้เป็นเพจล่างครับ เพจล่างก็ไม่ได้มีสเปคอะไรบ่งบอกมาเลยนะครับ เป็นแบบโล่งๆมาเลย ซึ่งตัวเนี้ยตัวเพจแผ่นเนี้ยมันใช้ร่วมกันตั้งแต่ตัว LT22 แล้วก็ตัว LT23 นะครับ คือมันใช้ตัวเพจล่างตัวเดียวกันอะ bottom plate ตัวเดียวกันเลย ก็มีลูกศรชี้ข้างหน้าครับ ก็เอาข้างเนี้ยฝั่งเนี้ยไว้ข้างหน้า แล้วก็มีพวก serial part number ไว้เรียบร้อย โอเค หมดไปครับสำหรับพวกของแถม มาดูตัวหลักกันเลย ตัวหลัก นี่คือหน้าตาของตัวแอมจิ๋ว ZKLT22 ครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่ครับ มันมี IC เอาไว้ขยาย 2 ตัวนะครับ IC ตัวเนี้ยมันเป็น IC เบอร์ PA1515 ครับ ซึ่ง PA1515 ผมไปค้นหาข้อมูลมาก็ไม่ได้เจอนะครับ แต่ว่าผมไปเทียบเคียงสเปคที่ใกล้เคียง แล้วก็พวกจำนวนขา ผมก็ไปเจอว่ามันจะใกล้เคียงกับตัว IC TPA 3110D2 ครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นตัว IC ตัวนี้แหละครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีขนาดขาที่เท่ากันเลยครับ คือมีทั้งหมด 28 ขา มีข้างละ 14 ขาครับ ก็เดี๋ยวผมจะเหลาสเปคตัว TPA 3110D2 ให้ฟังกันครับ ถ้าหาก เราใช้ไฟ 13 โวลต์ขับที่ 8 โอห์มเนี่ย ถ้าเป็นสเตอริโอนะครับ มันจะได้ข้างละ 10 วัตต์ ถ้าหากเราใช้ไฟ 16 โวลต์ขับที่ 8 โอห์มสเตอริโอก็ได้ข้างละ 15 วัตต์ ถ้าหากขับเป็น mono ครับ ก็คือขับตัวซับวูเฟอร์ขับเบส ถ้าหากเราใช้ไฟ 16 โวลต์ขับที่ 4 โอห์มมันก็จะได้กำลังสูงสุด 30 วัตต์ครับประมาณนั้นเลย ซึ่ง IC ตัวนี้มันรองรับไฟ range ตั้งแต่ 8 ถึง 26 โวลต์ครับ ก็สเปคก็ดูดีนะ ผมว่ามันค่อนข้างดูดีเลยใช้ไฟแค่ 16 โวลต์เงี้ย มันก็สามารถขับตัวซับวูเฟอร์ถึง 30 วัตต์เต็มสเปคได้เลย ซึ่งมันใช้ไฟไม่สูงครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะ โอเคเลยประมาณนี้ ต่อมาครับมาดูในส่วนของตัว Op Amp ครับ Op Amp ตัวนี้ให้มาตัวเดียวนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเบอร์ 5532 ครับ ตามรูปเลย โอเคครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัว IC Bluetooth ครับนี่เนี่ยครับมันก็คือตัวจุดเด่นของรุ่น LT22 เลยก็คือมันเป็น IC Bluetooth แบบตัวใหญ่ครับ ซึ่งตัวใหญ่ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาเยอะครับ แล้วก็ระบบในตัวที่เด่นๆเลยของตัวนี้ มันก็จะเป็นระบบ TWS ครับ อย่างที่บอกไปก็เป็นต่อแอมจิ๋ว2เครื่องนั่นแหละครับ ก็เป็นจุดเด่นมา ซึ่งรุ่นพี่ที่มาก่อนแล้วก็คือตัว TB22 ครับ ส่วนตัว TB22 แล้วก็ ตัว LT22 แล้วก็ตัว LT23 ที่เพิ่งตามมาก็มีระบบ TWS เช่นกันครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของเสาสัญญาณก็ไม่ได้มีช่องต่อเสา antenna ให้นะครับ ก็ต้องไปลองหาวิธีการ เชื่อมต่อเสา antenna แยกกันเอาเองครับผมประมาณนี้ โอเค มาดูในส่วนของ capa ตัวใหญ่ครับ capa ตัวใหญ่เบอร์มันจะอยู่ข้างล่างนะ แต่ว่าผมแงะแล้วก็ถ่ายมาให้ชมกันแล้ว ตัวนี้มันจะมีขนาดที่ 1,000 ไมโครฟารัด 35 โวลต์ครับ แล้วก็ capa ตัวเล็กครับ capa ตัวเล็ก 2 ตัวนี้ก็จะมีขนาดที่ 100 ไมโครฟารัด 35 โวลต์ แล้วก็ capa ตัวเล็กอีก 2 ตัวที่อยู่ตรงนี้ครับ มันก็จะมีขนาด 47 ไมโครฟารัด 35 โวลต์ ประมาณนี้ครับ ก็ผมว่า layout โดยรวมอ่ะมันจะเหมือนตัว LT23 เลย ซึ่งมาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับผม <laughs> ประมาณนั้นผมว่าเหมือนกันเด๊ะๆเลย มาดูในส่วนของตัวฟอนต์นะครับว่าได้อะไรมาบ้าง ปุ่ม Volume VR ฝั่งซ้ายสุดนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของตัว RL Volume ครับ ตัวกลางก็จะเป็น Main Volume ครับ ซึ่ง Main Volume ตัวนี้มันไม่ใช่ Volume แบบป๊อกแป๊กเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ที่แบบว่าเลื่อนลง ทวนเข็มสุดแล้วมันจะแป๊กเป็นปิดนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบไม่มีป๊อกแป๊กแบบนั้นแล้วครับ มันก็คือมันจะใช้การกด double กดแช่อย่างเงี้ยครับ เพื่อเป็นการเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมด Input เปลี่ยน โหมดเป็น TWS อย่างเงี้ยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปลองก่อนว่ามันเปลี่ยนโหมดยังไง ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองเลยครับ ก็เลยบอกไม่ได้ว่าเปิดปิดยังไงเปลี่ยนโหมดยังไง เดี๋ยวผมขอลองก่อนเดี๋ยวค่อยมาบอกท้ายคลิป แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่ม VR ขวาสุดก็จะเป็นในส่วนของตัว bass volume ครับ แล้วก็มันจะมีไฟแสดงสถานะ 2 อันนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟสถานะแสดงการเชื่อมต่อ TWS นะครับ ตัวนี้ ซึ่งมันจะมีนี่ครับ มีหลอดไฟเล็กๆอยู่ข้างล่างตัวนี้ แล้วก็มันจะมีไฟอีกดวงหนึ่งครับ นี่ ตัวนี้มันจะเขียนว่า run นะครับ น่าจะเป็นไฟแสดงสถานะเปิดปิดเครื่องมั้งครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของข้างหลังกัน ข้างหลังตัวนี้ นี่ครับ ช่องแรกก็จะเป็นในส่วนของ DC input ครับ ตัวนี้รองรับไฟ DC นะ ไม่ใช่ไฟ AC แล้วก็เลนส์ตั้งแต่ 9 ถึง 24 โวลต์ครับ แต่ว่าผมต้องลองดูครับว่าตัวนี้มันจะได้สูงสุดเท่าไหร่ เดี๋ยวลองให้ครับ เพราะว่า IC พวกนี้ มันเป็น IC เล็ก ถ้าหากเราใช้ไฟสูงๆ บางทีมันจะร้อนครับ เดี๋ยวผมจะหาจุดที่มันเสถียรให้ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ Audio Output ครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 คู่ครับ คู่ซ้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว Subwoofer คู่กลางก็จะเป็นในส่วนของช่อง R คู่ขวาสุดก็จะเป็นในส่วนของช่อง L แล้วก็ตรงนี้ เขาจะมีจุด บัดกรีเล็กๆ 3 จุดครับ ตัวนี้มันจะเป็น 3 pin input นะครับ เป็น 3 pin analog input ก็จะเหมือนกับตัว AUX นะครับ นี่เขาจะบอกว่า RGL ครับ มันก็คือตัว analog input ที่เป็น 3 pin นั่นแหละครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว AUX ให้ใช้งานครับ ถ้าใครไม่อยากเชื่อมต่อ 3 pin AUX ก็เป็นแบบชุบทองด้วยนะครับ ดูดีใช้ได้ครับ แล้วก็ช่องขวาสุดครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว USB Flash Drive เดี๋ยวผมลองดูครับว่าตัว USB Flash Drive ตัวนี้มันสามารถเล่นไฟล์ Lossless ได้ไหม แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะได้นะครับ เพราะว่าตัวรุ่นพี่อย่าง TB22 มันเล่นไม่ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเล่นได้ไหม เดี๋ยวผมลองกับไฟล์แฟลชดู ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูข้างล่างกัน ข้างล่างก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะครับ เพราะว่าไอตัว พวก component ที่อยู่บนบอร์ดนะครับ มันจะเป็นแบบไอตัว SMD ครับ มันก็เลยไม่ได้มีอะไรทะลุมาข้างหลัง ผมว่างานมันก็เรียบร้อยดีนะครับ นี่ก็มีครับอันนี้ระบายความร้อน ผมก็ไม่แน่ใจว่า IC ตัวนี้มันจุด หน้าสัมผัสระบายความร้อนมันอยู่ข้างล่างไหมนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว CS8673E ครับ มันจะมีหน้าสัมผัสอยู่ด้านล่าง ประมาณนี้แหละ ก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยครับ ตัวบอร์ดมันเป็นแบบสีดำด้านนะ งานก็ดูดีตามสไตล์ WUZHI ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการต่อเซตลำโพงแล้วก็ไป test เสียงให้ดูครับว่าเสียงตัวนี้มันออกมาเป็นไงบ้าง